มื้อนี้ผมพามาเบิ่งน้ำประปาหมู่บ้าน หมู่บ้านน้อยนะครับ หมู่บ้านน้อยที่ผมอยู่นี่แหละ ก็อยู่ประมาณ 40-50 ครัวเรือนเนาะครับ แต่ว่าน้ำ เบิ่งน้ำ เบิ่งสีน้ำนะครับ เป็นสีเหลืองอุ้ยหุย สีเหลืองอายไฮนะครับ เป็นสี เอาเบิ่งเอาเนาะครับ จักเป็นสีนี่แหละครับ มันก็อาบบ่ได้เนาะ ก็อาบได้อยู่ดอก แต่ว่ามันก็คือว่าแหละเนาะครับ มันก็บ่อยากอาบปานใดนะครับ เพราะว่าแต่กี้เพิ่นก็เจาะน้ำบาดาลให้แล้วล่ะครับ แต่ว่าผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นเจาะเลิกบ่เลิกส่ำใดเนาะครับ แต่กี้ผมก็บ่รู้ดอก แต่ว่าใช้อยู่ได้เดือนเดียว 2 เดือน เพิ่นก็เซาใช้ เพิ่นว่าน้ำบ่พอนะครับ ผมสิพาย่างไปเบิ่งน้ำบาดาลครับ ที่เพิ่นเจาะนะครับ เซาใช้มา โอ้ หลายปีแล้วครับ นี่ เจาะแล้วก็เอาท่อนไม้มาสุบไว้นะครับ คือเซาใช้นะครับ เพราะว่าน้ำมันบ่พอนะครับ คือดูดขึ้นไปแล้ว ไดทำงาน แต่ว่าน้ำบ่มีนะครับ ซัมเมอร์อยู่ข้างล่าง ตอนนี้เพิ่นถอดออกหมดแล้วนะครับ งบบ่ต้องห่วงครับ งบนี่หลายเติบนะครับ แต่ว่าน้ำบ่พอใช้ ทั้งๆ ที่หนองก็อยู่นี่นะครับ นี่หนองกับน้ำบาดาลจ่ออยู่เนี่ย มันคือบ่มีน้ำนะครับ หนองก็ติดกันกับน้ำบาดาลนะครับ ก็เลยได้สูบน้ำอยู่ในหนองมาใช้นะครับ ยามมันใสก็ใช้ดีอยู่ครับ แต่ว่าก็คือว่าล่ะครับ น้ำ แต่ว่าน้ำอิหยังแหน่ไหลลงมาเนาะครับ ถึงมันใส เฮาเหลียวเห็นว่ามันสะอาด แต่ว่ามันก็ข้างในเฮาบ่ได้มาตรวจค่าน้ำเบิ่งจักเทื่อเนาะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด ผลสุดท้ายก็บ่ได้ใช้มาหลายปีนะครับนี่ นี่ก็แท็งก์น้ำประปาเนาะครับ นี่ก็แท็งก์น้ำประปา งบนั่น เดี๋ยวผมสิพาไปถ่ายเบิ่งไกลๆ เนาะครับ อันนี้ผมถ่ายเบิ่งไกลๆ นี่ แท็งก์ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งงบครับ ว่างบที่เพิ่นใช้ประมาณ งบประมาณเจาะน้ำบาดาล เฮ็ดน้ำประปาให้หมู่บ้านน้อยนะครับ 40-50 หลังคาเรือนเนี่ย งบจักบาทนะครับ แล้วมันสมบ่ ตัดสินเอาเด้อครับ นะครับ ตัดสินเอา เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งงบนะครับ ย่างเข้าไปเบิ่งงบจักคราวนะครับ เบิ่งเอาเนาะครับ นี่งบประมาณเนาะครับ นี่งบประมาณ อ่านเอาเนาะครับ นี่งบประมาณเนาะครับ แล้วก็ใช้อยู่ได้อยู่ เอาตีไป 2 เดือนเนาะครับ ตัดสินใจเอาครับว่างบประมาณส่ำนั้น แล้วได้ใช้อยู่ 2 เดือน แล้วก็น้ำบ่มี ทั้งๆ ที่น้ำประปากับอ่างน้ำติดกัน แอดแปดอยู่นี่ <laughs> นะครับ แต่ว่าน้ำบ่พอใช้นะครับ เพิ่นว่าน้ำบ่พอใช้ นี่ครับ งบส่ำนั้น แล้วก็เบิ่งนะครับ สมบ่สมราคาจั่งใดก็ตัดสินใจเอาเด้อครับ ผมก็บ่รู้คือกันนะครับ แต่ว่าพวกชาวบ้านเพิ่นก็อยากนะครับ ชาวบ้านประชากรในหมู่บ้านเพิ่นก็อยากใช้น้ำที่สะอาดเนาะครับ จากใต้ดินที่มันกลั่นกรองขึ้นมา ถึงมันสิมีเป็นกรดเป็นด่างอิหยังก็บ่ได้ว่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าน้ำไหลมาจากทั่วสารทิศนะครับ มันก็มีทั้งเขาเจ้าก็ปลูกอ้อยนะครับ บ่อยากเว้าถึง <laughs> เขาเจ้าปลูกอ้อย ปลูกอิหยังเพิ่นก็ต้องมีอิหยังแหน่นะครับ แล้วมันก็ต้องฉีดอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ แล้วก็ไหลลงนี่หมดนะครับ ไหลลงฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งพู้นนะครับ มันสิมีไหลลงสองฝั่ง ก็มารวมกันอยู่นี่นะครับ อันนี้น้ำสีเหลืองๆ สิเป็นตาใช้บ่ <laughs> นะครับ มันก็บ่น่าใช้เนาะครับ มันก็เป็นขุ่นๆ ชาวบ้านเพิ่นก็จ่มนะครับ ว่าน้ำมันขุ่น ช่วงนี้ก็ต้องทำใจครับ น้ำมันขุ่น ผู้ใดมีโอ่งน้ำก็รองน้ำไว้ถ้าอาบถ้าใช้ รอจนกว่าน้ำมันสิใสสะอาดเนาะครับ เฮาจั่งสิมีน้ำใสๆ ใช้นะครับ ให้ฝนจางไปก่อนจักอาทิตย์นะครับ จักอาทิตย์ หรือสิโดนกว่านั้นก็บ่รู้นะครับ จั่งสิมีน้ำใสสะอาดใช้เนาะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม